สวัสดีครับ <coughs> กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวด ผู้ร่วมกิจกรรม Padoongdet B หนึ่งศูนย์สาม ครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ตรงกับวันที่ สามสิบ เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้าสิบเอก Padoongdet บุญสวัสดิ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti.
อัตโคตาเทวตาเสยยถาปินามะปะละวาปุริโสสมันทิตังวาพังปัสสะระยะปัสสะริตังวาพังสมินเชยะเอวเมวะสุทวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปุตระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิมหาสมโยภวนาสมิงเทวกยาสมคตาอาคตมหาอิมังธัมมสมยังทกิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตตระภิกขโวสมถังสุจิตังกัตโนโยกมกังสุสารทิวันเนตนิเคตวาอินทริยานิรคันติปันติตาติ อนาโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังอทังอภาสิเจตวะกิลังเจตวะปริคังอินคีลังวะจมเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจคุมตาสุชันตาสุสุนคติ อนาโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังอทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตกมิสันติอปายปุหิงปะหยมนุสังเตหังเทวกยังปริปุเรสันติติ อัตโคภควาภิกขุมันเตสียโพเยนะภิกขเวทัสสสุลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจา เยปิเตภิกขเวเหสุอดีตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปติตาเหสุสยตปิเมหังเอตระหิอยุปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยตปิมยังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวายนังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวายนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิ ตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจสสุมภควายตถโวจา สิโลกมนุกัสสามิยถภมาทัสสิตาเยสิตาคิริขปรังวิตาสมัยตาพุทโธสิหวสเรนาโลหังสาภิสัมปุโนรัตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาภิยโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตมันเตยิสาสวเกสสเนระเต เทวกยาภิกรเตวิชาทาภิกวติจะอัตตปมกรุสุตวะพุทธศาสนังเตสวตรุยนังมนุสานันทสนังอภิเกสตมัทคุง สาสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสสานังอมนุสานัมัทโสอภิเกนตมัทคุงทิสาสปาวุตาคุงตัญจสพังอภิญญายะวกิตวานัจกุมาตโตมันตยิสุทาสวเกสสเนระเต เทวกยาภิกนเตวิชาทาภิกวเยวกิตยิสามิกิระหิอนุปปโสสตตสสาวายคาภุมากปิลวัตวายทิมันโตยิติมันโตนวันโตวิสัสสิโนโมธรรมนาอภิกมุภิกุนังสมิติวนังชัสสหสาหิมปตายคานานาตวนิโนทิมันโตชิติมันโตวนวันโตวิสัสสิโน โมธรรมนาอภิกมุภิกุนังสมิติวนังสัตตคิราติสหสายคานานาตวนิโนทิมันโตชิติมันโตนวันโตวิสัสสิโนโมธรรมนาอภิกมุภิกุนังสมิติวนังอิเตเตสละสัสสายคานานาตวนิโนทิมันโตชิติมันโตนวันโตวิสัสสิโน โมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังเวสมิตาปัญจสตายคานานาตวนิโนทิมันโตชิติมันโตนวันโตวิสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนัง กุมพิโรชัยโกเวปุลสันนิเวสนังพิยโยนังสตสสังยาคานังปยุรุปาสติกุมพิโรชัยโกโสปะคสมิติวนัง ปริมันจติสังราชาทัตระโทปสาสติกันธปนังอธิปติมหาราชายสัสโสปุตตปิตัสสะภาวนทานมามะพลาทิมันโตจิติมันโตนะวันโตสัสสิโนมะธัมมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโยตปสาสติกุมารนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาวนทานมามะพลา อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตเอสสิโนโมทัมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนังปัจจิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตสะภาวนทนามามะพลายทิมันโตชุติมันโตนะวันโตเอสสิโนโมทัมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนัง อุตรัญจติสังราชากุรุปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตสะภาวนทนามามะพลายทิมันโตชุติมันโตนะวันโตเอสสิโนโมทัมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนัง ปุริมาทิสังทัตระโททกินนาวิรุณยาโกปจิเมนะวิรุปโคโกโรตรังทิสังจตโรติมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัทลมานาทังสุวเนกปิลวัฏเวตเตสังมายาวิโน ทาสาอาคูวัญจนิกาสถามยากุเตนโดเวเตนโดวิภูจวิปุโตสัจจนโนกัมมเสโทจกินุคันโดนิคันโดจปนาโทโอปมัญโยจเทวสุโตจมัตตลิจิตเสโนจคันนโพนโลราชาชนุสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพารุสุริยตสายเตจัญเยจราชโนคันธภาสะราชุปิโมธมนาภิกมงภิกุรังสมิติวนังอาทาคูนภาสานาคาเวสาลาสหตัจกาคัมภลสตราอาคูบายาคาสายติพิยมุนาตระทาจอาคูนาคายสสิโนอรวันโนมนโคสุปกัสมิติวนัง เยนะคาราเชสันสารันติทิพาทิชาปกีวิสุทธจักโกเวหายสาเตวนมัจจปตตาจิตราสุปนาอิติเตสนวังอภยันตทานาคราชานมาสิตุปันโตขิมมกาสิปุโตสนหาหิวจาหิโวเวอันตานาคาสุปนาสนมกังสุพุทธัง จิตาวชิระเทนะสมุทังอสุราสิตปโตวาสวสเตติมันโตยสสิโนกลกัญชามหาปิสมาสุราทเวคสาวิปจิติสุจิติจปหารโทนมุจิสหะสตันจะปริพุตนังสเพเวโรจนมกาสเนตวาปลิงเสนังเราวัฒมปาขมงสมโยธนิพัทันเตภิกุนังสมิติวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมงวรุณาวรุณาเทวาสมุจยสาสเมตกรุณากยิกาอาคูเทวายสสิโนทัสสิเตสสากยสเปนะโตนิโนทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสสิโนมทัมนาภิกมงภิกุนังสมิติวนัง เป็นดูจะเทวาสาลีจะสมาจะทุเวยมาจันตสุปนิสาเทวาจันทมาคูปรกิตาสุริยสุมิสาเทวาสุริยมาคูปรกิตานักตานิปรกิตวาคูมันทวรหกา วสุนังวสุโวเสโทสโกปะคะปุรินทโตทัสเสเตทัสทากยาสเปนะโตนิโนทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสสิโนมทัมนาภิกมงภิกุนังสมิติวนัง อัฏฐกุสภูเทวาชลมกิสิคาริวะอริทคาจโรชาโจมาภุปนิพาสิโนวรุณาสธรรมจะจุตาจเนสกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวสวเนสิโน ทัสเสเตทัสสากยสเปนะโตนิโนติมันโตจุติมันโตนะวันโตสสิโนโมทัมนาภิกมงภิกุนังสมิติวนัง สมนามหาสมนมนุสามนุสุตมากิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาทะโกรโยเทวะเยจริตวาสิโนปรคัมมะปรคะอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสทากยสเปนะโตนิโนติมันโตจุติมันโตนะวันโตสสิโนโมทัมนาภิกมงภิกุนังสมิติวนัง สุกากรุมารุณาคูเวคณสาสะโอทาตกายหะปะบคาคูเทวาวิจักขณาสธรรมตาหารกชามิสกายสสิโน ตอนนี้ยังอาคาปจโนโยทิสาวิวัสติทัสเสเตทัสทากายสเปนะโตนิโนติมันโตชุติมันโตนะวันโตสสิโนโมทัมนาภิกมงภิกุนังสมิติวนัง เขมิยาตุสตายามากัตกาเจสสิโนลมิตกาลามะสถาสุตินามาจะอาสวานิมันรติโนอโกธากุปรณิมิตา ทัสเสเตสัทธากายสเพนะโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตสสิโนโมทัมนาภิกมงภิกุนังสมิติวนัง สเตเตเทวนิกายาสเพนะนะตัวนิโนนัมมันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสะปมุจยาติมักกิลังโอคตินะมนาสวังทะเคมคาตรังนาคังยันวะอิสตาติตังสุพรหมปรมโตจปุตตาทิมโตสหะสนังกุมารโรติโสจะสุปคัสมิติวนังสัสพรหมโลกนังมหาพระมาปิติตติอุปปโนจุติมันตุปิสมากายโยยสสิโสทัสเสตอิสราคุปเจกวัสวัติโนเตสัญจมัจโตอาคาริโตปริวาริโต เตจะสเพภิกันเตสินเตเทเวสพรหมเกมรสนาภิกมิปสกนะหัสบันทิยังเวทคนารพันธราเกนะพันธมัตุโวสมันตเปรวาเรหบวมุจิตกุจินังอติตธรรมหาเสโนกนะหเสนังเปสยิปดินาตละมาจะสรังกตวานเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโคโนยันโตสวิจุวทาโสปยุทาวติสังกุโตอัสยังวเสตัญญสพังอภิน อภิญญายาวกิตวานยักมาตโตมันตยิสถาสวเกสเสระเตมรเสนาภิกนเทวิชาตาภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวา พุทธะศาสนังวิตนาเคปกมงในสังโลมปิอินชยุงสเพวิสังขามาพยติตายสสิโนโมทติสปุติหิสวกเตชเนสตติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมจิอินทาจจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงกังกาจัสพรหมชัยปสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทินาทีชยชยขคนละตุลานิสัยนิเรไซเซนเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรโสมพีนาเขนธนาคีปิศาจพุทธกาลี ชยชยทุนิมิตตาโรกีชยชยสิงคีสุธาธนมุขชาชยชยวรุณมุขสัตราชยชยจปาทินาคาโคลคันทก ชยชยขจคนตุรงสุขรพุจงสีหพยคติปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณาสุทธินรรีชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีทะเลสถาชยชยชยธรณีสันตินสถา ชยชยมังคลารัญญาภวะเคชยชยวรุณยเคชยชยรักเสสุรคุชเตชา ชยชยพระเมธคณาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปัทวิงสพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพระมาสุรโคชยชยนาโควิรุณโกวิรูปโคจันติมารเว อินโทจเวนัตโยจักกุเรวรโนปิจะอคิวายโยจปาจุนโหกุมารโรทัตระตะโกอัทารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทายโยอิสิโนสวกาสภาชยระโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชยกัง เอเตนะชยเตชนะชยโสทิปวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยโยปิพุทธสสริมโตอายังมารัสจปปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเดวโมทิตาชยตถาพรหมคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสสริมโตอายังมารัสจปปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสสริมโตอายังมารัสจปปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเดวโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสสริมโตอายังมารัสจปปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเดวโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสสริมโตอายังมารัสจปปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชยปิพุทธศาสริมโตยังมารัสจะปวิมโตปราชโยโกสยมุติมันเดวโมทิตาชยตถาสพระมคณาเมสิโนชยันโตพุทธิยาโมเลสกยนังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหยชยสุชยมังคะเลปราชิตปลังเกสีเสปทวิโปคเรวิเสเกสมมุทานังอัคคปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุติตังสุขโนสุมุโตจะสุทังรมจาริสุปทักขินังกายกมังวาจากมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลพันตเทปทักขิเน เตทลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนโรคาสุขิตาโหทัสสะสเพยติปิสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงหาเนอธิกตาทีขายุกาสตาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุจินะสาสนังยากจิปปัตนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรธายุตกาเลภวสันตุวสังวสาวราการุคาจุปตวาเตสังนิวาเรนตุจัสสพทา กยาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาอรหัง บทสวดธรรมนิยมสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเจตวันเนนะปินติกาสอารามิตรตะโคภควาภิกขุมันเตสิภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสมภควาตถโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวสาธตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสเพสังขรานิจาติตังตถาคโตปิสัมพุจติภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวารติวิภจติอุตนีกรุติสเพสังขรานิจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสเพสังขราตุคาเต ตังตถาคโตปิสัมพุจติอภิสเมติภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาจิกติเทเสติ ปัญญเปติปัตถเปติวิวรติวิภจติอุตนีกรุติสเพสังขราตุคาเตอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสเพธรรมานัตตาติตังตถาคโตปิสัมพุจติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวรติวิภจติอุตนีกรุติสเพธรรมานัตตาติ อิทัมโวจะภควาตมนาติภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดพระเทกรัตตคาถาที่ตังนานาวะเคเมยนะปฏิกังเขนะคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วและและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาติตัมมินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสีสังเวรังอสังอุปังตเวธรรมนุปโรเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่ายคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเชวกิจมาตปังโกจัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาหิโนสังครันเตนะมะเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามายอมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหารมัตถปิงโหรตมตันทิตังตังเวพเทกระตุติสันโตจิกเตมุนิติมุนีผู้สบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจเจเวคณะสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราว่าทุกวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามริตพังเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสนังมีชีวิตทางชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมนิตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้มีตั้งอยู่นานเปตวิญญาณโอครันปราศจากวิญญาณจุโทอันเขาทิ้งเสียแล้วที่เสียจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงกรังอยู่ว่าปลูกดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัทังหาประโยชน์ไม่ได้ในจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงโนอุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิโรชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสมโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจัสสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะเร็งสุจมะเร็งสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายจะเทวะมริสาไม่เราก็จะตายนั่นเหมือนกันนะที่มีและสร้างมงสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกมังสเปหิปเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงาเนอธิกตาทีคายุกาสทาหุนตุสิกตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสเปยติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสเปยติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสเปปิสาสเปยคาสเปเปตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสเปอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสเปนคตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสเปเทวาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสเปสมตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคติมยะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสีนิทุเปคะเรโพธิคะเรตาหิงตาหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปุจิตตาโสติงกรนเตทวิหารมันเดเลเทราจมัชฌานวกาจปิกโวสารมิกาธนปฏิอุปสกา กามาจิเตสานิขมาจิสราสปนพุตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชายปิจาอันตสัมภวาสังเสตชตาอัตโมปปติกานิยยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเปปิตุกัสสะกรนตุสังขยัง ตตุจิรังสตังธรรมโมธรรมทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมาโควะอัฏฐายะปิจายะจะอเมรคตุสัทธโมสเปปิธรรมจาริโนวุติงสัมปปุเนยมะธเมอริยภเวทิเต ปัสสนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสมาธรังปเวชันโตกะเลเทโวปวสตุ วุฒิภาวายสัตนังสมิทังเนตุเมนานิงมาตาปิตาจัตระชังนิจังรคันตุปุตตะกังเอวังธเมนราชโนปชังรคันตุสัพพทา เทวตาโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจาเมหิสัมปตังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทนังทัทันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุกัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสปังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังรันตนันเจเตชนะรักขมันตามิสุปโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังรันตนันเจเตชนะรักขมันตามิสุปโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังรันตนันเจเตชนะรักขมันตามิสุปโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังรันตนันเจเตชนะรักขมันตามิสุปโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังรันตนันเจเตชนะรักขมันตามิสุปโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังรันตนันเจเตชนะรักขมันตามิสุปโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังรันตนันเจเตชนะรักขมันตามิสุปโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังรันตนันเจเตชนะรักขมันตามิสุปโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังรันตนันเจเตชนะรักขมันตามิสุปโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังรันตนันเจเตชนะรักขมันตามิสุปโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิที่ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่ทุกคนพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ